มาเบิ่งชาวบ้านเพิ่นหาปลากันนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นใส่ใส่โต่งไว้ในในห้วยนะครับ หรือว่าในคลองน้ำแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันใกล้ๆเนาะครับ พี่น้องครับว่าเพิ่นได้บ่ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ พี่น้องครับ โอ้น้ำก็ใสนะครับน้ำใหม่มากนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ พี่น้องเพิ่นได้บ่ โอ้มีปลาอยู่ครับพี่น้องครับมีปลากระโดดขึ้นอยู่ครับเห็นอยู่ เออ นะครับ ชาวบ้านเพิ่น ใส่โต่งดักปลานะครับ พี่น้องครับ มีปลา ผม ผมเห็นปลาอยู่นะครับ กระโดดขึ้นมาค้างอยู่ใน อยู่ในโต่งที่เพิ่นเฮ็ดดักไว้อยู่แบบนี้นะครับ พี่น้องครับ เห็นอยู่ครับ แต่ว่าบ่หลายนะครับ พี่น้องครับ ปลามันก็สิกระโดดขึ้นนะครับ กระโดดทวนน้ำขึ้นมานั่นเองนะครับ เป็นวิธีการหาปลาของชาวอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับก็คือวิธีการหากินของชาวอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้องครับ อยู่จังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ